สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกันบ่ายนะครับนะ วันนี้มีคนรออยู่หรือเปล่านะครับ วันนี้ไปเที่ยวลาวครับลาวพัฒนาวันนี้นะครับ จะได้ผลหรือเปล่าครับ เมื่อวัน ศุกร์ที่ผ่านมาก็นะครับ หลุดนะครับนะ หลุดนะครับ ไม่ติดเลยนะครับนะ ก็ขออภัยด้วยวันนี้มาหากันใหม่นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะจับสูตรใหม่มาให้ชมกันนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับ นะ ที่จะได้อะไรบ้างนะครับ มาดูกันนะครับ เก้ากุมภาพันธ์วันนี้ตรงกับวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่เก้านะครับนะลาวพัฒนาวันนี้ผมขออนุญาตเอาสูตรใหม่มาดูกันหน่อยนะครับ สูตรเก่าก็มันเข้าอยู่แต่ว่าไม่มั่นใจแล้วนะครับนะ ขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมที่ติดตามนะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ โปรดใช้วิญญาณด้วยในการรับชมทุกครั้งครับ เป็นเพียงแค่การทดสอบสถิติย้อนหลังให้ชม เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ทำเพื่อหลอกลวงใครนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ ขอบคุณที่รับชมที่ติดตามนะครับ เอฟ ซี อยากทักทายกันในกลุ่มก็ทักแชทนะครับ เพิ่มเพื่อนได้นะครับ หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามหก เค พี นะครับนะ ขอบคุณที่รับชมที่ติดตามนะครับ วันนี้ลาวพัฒนาจะเด่นอะไรนะครับ มาดูกันสูตรผมปรับสูตรใหม่นะครับ เริ่มต้นชีวิตใหม่วันใหม่ <laughs> ช่วงนี้มันกินยากหน่อยนะครับ ออกตัวเดิมบ้างอะไรบ้างนะครับนะ เริ่มต้นใหม่นะครับ วันนี้ วันจันทร์นะครับนะนี่นะวันจันทร์นะครับ เก้าศูนย์เจ็ดเจ็ดแปดเก้า นะครับ ใช้หลักหมื่นสองครั้ง หลักหน่วยหนึ่งครั้งนะครับ ศูนย์บวกศูนย์บวกเก้า เก้าศูนย์หนึ่ง อันนี้ออกเก้าหกนะครับ เก้าหกนะครับ อันนี้ออกอ่านี้หนึ่งหนึ่งนี้สองสองห้าเจ็ดแปดเก้าออกแปดสี่นะครับแปดสี่นะครับ สามสี่ห้าออกสามสองครับนะ สองสามสี่นะครับ ออกสามสี่กับสามเก้านะครับ เก้าศูนย์หนึ่งครับมาเจ็ดศูนย์ กับสามเก้านะครับนะเจ็ดศูนย์กับสามเก้าสามสี่ห้านะครับ สามสี่ห้าออกแปดห้านะครับ ออกแปดห้านะครับ อ่าหนึ่งสองสามออกเจ็ดสามนะครับออกเจ็ดสามนะครับ ล่าสุดนะครับสูตรใหม่นะครับสูตรใหม่ได้ห้าหกเจ็ดอ่า หกบวกหกบวกสามนะครับสิบสองบวกสามห้าหกเจ็ดออกเจ็ดสี่ครับวันนี้สูตรนี้ผมจะลงให้ดูเป็นครั้งแรกมาตามมันดูนะครับว่าจะได้อะไรนะครับมาดูครับอ่า นะครับ สามบวกสามได้หกบวกศูนย์ได้หก หก เจ็ดแปดครับวันนี้หกเจ็ดแปดสูตรใหม่นะครับเข้าตาหรือเปล่าไม่รู้นะครับหกเจ็ดแปดนะครับ อ่ะ หกเจ็ดแปดวันนี้นะครับมาดูชุดจับคู่นะครับวันนี้นะครับ วันนี้ถ้าหกนะครับผมชอบที่หกสองนะครับ เดี๋ยวปากกาใหม่ก่อน หกวันนี้นะครับหกสอง นะครับ หกเจ็ด หกเก้านะครับหกสองหกเจ็ดหกเก้า วันนี้แปดนะครับมีนะครับเออเจ็ดนะครับมีเจ็ดสอง เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้านะครับวันนี้แปดนะครับมี แปดสอง แปดเจ็ด แปดเก้านะครับ วันนี้นะครับ แปด วันนี้ให้เด่นมากที่สุดคือเลขแปดนะครับกับเลขเจ็ดนะครับ แปดกับเจ็ดนะครับวันนี้ วันนี้ระวังเลขเบิ้ลด้วยครับนะวันนี้วันจันทร์นะครับเคยออกมาแล้วเจ็ดเจ็ดนะครับวันนี้ หกสองหกเจ็ดหกเก้าเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าแปดสองแปดเจ็ดแปดเก้านะครับ วันนี้เลขเลขอะไรจะไหลแปดแปดสี่มีคนชอบหรือเปล่าผมเอาชุดกันไว้สักชุดก่อนแปดสี่ เผื่อมีคนชอบแปดสี่นะครับ เผื่อมีคนชอบแปดสี่นะ วันนี้ชุดเด่นนะครับวันนี้ผมจะเน้นไปที่เลขแปดกับเจ็ดนะครับ วันนี้หกก็น่าลุ้นเหมือนกันนะ <laughs> นะครับ แปดสองแปดเจ็ดแปดเก้าครับ นะครับ เจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ดนะครับผมเน้นให้หนึ่งสองสามห้าชุดนะครับ เน้นให้ห้าชุด รองก็จะเป็นหกสองหกเจ็ดหกเก้าเจ็ดสองครับนะแล้วก็ชุดชุดกันเหนียวผมกันไว้ที่แปดกับแปดสี่นะครับ เผื่อสี่มันไหลต่อนะครับเผื่อสี่มันไหลต่อนะ นะครับ ดูวันนี้แปดสองแปดเจ็ดแปดเก้านะ เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดเก้านะครับ เมื่อ อันนี้วันศุกร์ พุธจันทร์นะครับจันทร์ออกเจ็ดศูนย์กับแปดห้านะครับเจ็ดศูนย์กับแปดห้านะครับ จันทร์นะครับ ศุกร์พุธจันทร์ ศุกร์พุธจันทร์อันนี้ออกศูนย์เก้ากับสามสองนะครับ ศุกร์พุธจันทร์นี้เจ็ดเจ็ดกับแปดเก้านะครับ นะเจ็ดเจ็ดกับแปดเก้านะครับ อันนี้จะเป็นชุดไหนนะ เอฟ ซี ก็พิจารณาดูนะครับ ชอบค่อยตามค่อยลุ้นนะครับแต่วันนี้ให้เด่นที่เลขเจ็ดกับเลขแปดนะครับเด่นมากนะครับ ถ้าหกวันนี้ชอบชอบอยู่นะครับ หกเก้าหกสองนะหกเก้าหกสอง ว่าวันนี้มันจะมีเลขสองมามันไม่มาหลายงวดแล้วเนี่ย อันนี้ก็ศุกร์พุธจันทร์ศุกร์พุธจันทร์ นะครับจันทร์ก่อนนุ้นออกศูนย์เก้ากับสามสองครับ อ่ะวันนี้ เน้นที่เลขแปดมากหน่อยนะครับนะวันนี้เผื่อจะได้กินกาแฟนะแปดสองแปดเจ็ดแปดเก้านะครับอันนี้ แปดสองแปดเจ็ดแปดเก้าดูที่ว่ามันจะเข้าไหมตัวเลขมันก็ กำลังมาในตัวที่สามหนึ่งสองสามนะครับวันนี้นะ สูตรนี้นะครับ หนึ่งสองสามสี่นะครับ วันนี้ เผื่อจะได้กินกาแฟวันนี้ แปดสองแปดเจ็ดแปดเก้าอ่ะเนี่ยอยู่ในนี้หน้าลุ้นเนี่ยแปดเจ็ดเจ็ดแปดก็หน้าลุ้นในวันนี้นะ จะมาด้วยกันไหม ระวังแปดสี่ด้วยนะครับชุดหนึ่ง แปดสี่ นะ หกสองหกเจ็ดหกเก้าเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าแปดสองแปดเจ็ดแปดเก้าเลือกตามที่ท่านชอบก็แล้วกันผมเลือกให้แล้วตัวที่ผมชอบเผื่อมีคนชอบตามผมนะครับนะบางทีผมก็เน้นได้เข้าชุด ตรงนะครับชุดเน้นนะครับบางทีก็เน้นไม่ได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ ผมชอบเลขแปด มากหน่อยนะ ชอบเลขแปดมากหน่อยนะครับอีกชุดหนึ่งถ้าหกวันนี้หกสองหรือเปล่าไม่รู้นะ หกสอง หกเก้านะ ลุ้นดูนะครับวันนี้ ใจชอบอยู่นี่เนี่ยสามชุดนี่ชอบมากหน่อยนะ แปดสองแปดเจ็ดเนี่ยเนี่ยผมกลัวว่ามันจะออกอยู่ในเนี้ย ว่ามันจะออกอยู่ในเนี่ยแหละเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนี่ยเนี่ย แปดสอง ก็ดูว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ สำหรับรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยนะครับฝาก เอฟ ซี หน่อยนะครับสองตัวล่างนะ ฝากตามสูตรนะครับเที่ยวนี้ผมได้เลขหกมานะ วันที่ สิบหกกพนะครับให้ไปจับลอตเตอรี่ไว้ที่นะครับไว้นะครับที่เลข หกสองหกสามเด้อ หกสองหกสาม เมื่อวานทำได้ก็ไปออกฮานอยหกสามหก หกหนึ่ง หกศูนย์หกสองหกสามไปออกฮานอยเมื่อวานนี้ <laughs> เมื่อวานฮานอยผมแค่เฉียดนะในกลุ่มเฉียดนะครับ เมื่อ เมื่อวันศุกร์นะครับให้ไปหกสองแปดสองแปดสองมันไม่มาเผื่อวันนี้มันจะมานะวันนี้ <laughs> เผื่อจะมาเนี่ยนะ วันนั้นมันก็ออกย้อนหลังไงเจ็ดสี่นะ วันนั้นก็มี ออกอ่าสามเจ็ดใช่ไหมสามเจ็ดเจ็ดสามออกแล้วก็มาออกตัวสูตร จับคู่อันเก่าเนี่ยเจ็ดสี่นะ พอมาทำอันใหม่มันไม่เข้านะครับนะ ทำงวดใหม่มันไม่เข้า เนี่ย เมื่อวันที่สี่กุมภาเนี่ยไปเข้าเจ็ดสามสามเจ็ดใช่ไหมแต่ว่าเน้นไม่ไม่เน้นไม่ถูก แต่มาวันที่หกมาออกตัวเดิมในชุดเดิมเนี่ยชุดติดเลขสี่สี่เจ็ดใช่ไหม มันย้อนหลังนะครับ เด่นบนวันที่สิบหกกุมภาก็ได้เด่นเลขเจ็ดนะครับเจ็ดนะครับ เจ็ดนะครับสำหรับล่างก็เด่นหกนะครับเที่ยวนี้ นี่นะครับล่างสองตัวล่างนะครับ สองตัวล่างผมปรับสูตรใหม่นะครับแต่ว่าเอาสูตรสูตรที่ติดงวดที่แล้วมันชนกันนะมันไม่มานะ แต่ว่าดึงมาแค่อย่างละสูตรที่มันติดเลขแปดสี่มานะครับ ตอนนี้ก็จะได้เด่นจับคู่ได้เด่นหกแล้วก็มีชุดที่ติดหกอยู่ก็จะมีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสามแต่ว่าผมให้ เอฟ ซี ไป จับที่หกสองนะครับ เน้นหน่อยที่หกสองแล้วก็ชุดหนึ่งหกสามด้วยแล้วก็หกหนึ่งหกศูนย์ตามลำดับนะครับ ผมมาดูตัวเลข มาดูตัวเลขเด่นแล้วนะครับ นะ เลขเด่นสูตรสูตรนี้ส่วนใหญ่มันจะติดในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนะ ตั้งแต่งวดนี้มานี่นี่สองตัวนะครับ ตัวล่างนะ หนึ่งสองสาม สองสามสี่ นี่ระหว่างหกสองกับหกสามนี่แหละเที่ยวนี้ถ้ามานะถ้าหลักถ้ามาตำแหน่งตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับ สองกับสามนะ ก็เลยอยากให้ เอฟ ซี ไปจับลอตเตอรี่ไว้ลุ้นกันดูที่ หกสองกับหกสามนะครับ หกสองกับหกสามนะครับ สิบหกกพ หกเก้านะครับอ่ะ หาชุดเด่นนะครับชุดเด่น หกสองกับหกสามนะครับ ตามสูตรนี้นะครับมันชนแล้วติดเลขหกมาตัวหนึ่งนะครับสำหรับ สูตรใหม่นะครับ สูตรนี้มาดูพิจารณาดูดีๆแล้วมันติดที่ตำแหน่งหลักหน่วยซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเนี่ย นะครับ ระหว่างเนี่ยตัวหน้าตัวตัวที่หนึ่งที่สองอะไรมันติดมาบ่อยนะครับ ติดมาบ่อย เดี๋ยวนี้ก็จะไม่สองก็สามเนี่ยนะครับ ผมมันดูดีๆแล้วนะครับ ลองดูว่ามันจะเป็นตามสูตรหรือเปล่านะครับนะสำหรับตัวเด่นก็ ชนได้หกตัวเดียวนะครับ หกสองหกสามไปจับไว้ก่อนนะถ้าชอบนะครับ เน้นไปข้างล่างเด้อจับลอตเตอรี่ไว้เน้นข้างล่างไป นะครับจะกลับหรือไม่กลับก็แล้วแต่พิจารณาเอานะอยู่ที่ดวงนะครับนะ อันนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับวันนี้นะครับลาวพัฒนาก็มีอยู่ผมจับได้แค่นี้นะครับว่าจะเข้าหรือไม่เข้านะครับตามจริงสูตรมันมีอยู่แหละแต่ผมตัดออกไปนะครับ เนี่ยสูตรที่จะมาจับคู่นะครับ จับคู่กับสูตรเมื่อสักครู่นี่นะสี่เจ็ดเก้าสองเนี่ยผมตัดออกเลขสี่ไปนะ ผมคงไว้เฉพาะแปดสี่นะครับ ก็จะมีสองเจ็ดเก้ามาจับคู่กับหกเจ็ดแปดนะครับ ตัวนี้ ลองเน้นดูนะครับวันนี้แปดเจ็ดเจ็ดแปดกับแปดสองนะครับแล้วก็แปดเก้าสามชุดนะครับ ลองดูนะครับแล้วก็ลองไปที่เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดเก้านะครับที่เหลือก็ เอฟ ซี ก็ติดไว้นะครับหกสอง หกเจ็ด หกเก้า เจ็ดสองนะครับ ขอให้โชคดีสวัสดีครับ